สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mr.Parn ช่องที่คุณจะได้พบกับเรื่องราวและเทคโนโลยีสุดล้ำที่อาจเปลี่ยนแปลงโลก ในอนาคต วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ 10 อาวุธแห่งอนาคต ที่มีศักยภาพในการเปลี่ยนแปลงสงคราม และวิธีการต่อสู้ให้แตกต่างไปตลอดกาล เตรียมตัวให้พร้อมแล้วไปสำรวจโลกแห่งนวัตกรรม และเทคโนโลยีล้ำยุคกันเลยครับ ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ 1. ปืนเลเซอร์พลังสูง ในยุคที่เทคโนโลยีเลเซอร์ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ปืนเลเซอร์พลังสูงได้กลายเป็นหนึ่งในอาวุธที่มีศักยภาพในการทำลายเป้าหมายด้วยความแม่นยำสูง โดยสามารถเผาผลาญหรือทำลายวัตถุได้ทันทีที่ถูกยิงออกไป ไม่เพียงแต่ใช้ในการต่อสู้บนสนามรบเท่านั้น แต่ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการป้องกันการโจมตีจากอาวุธอื่นๆ อีกด้วย เทคโนโลยีนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการทดลองและพัฒนา แต่ถ้ามันประสบความสำเร็จจริงๆ อาจเปลี่ยนแปลงวิธีการทำสงครามไปอย่างสิ้นเชิง 2. กระสุนอัจฉริยะ ลองจินตนาการถึงกระสุนที่ไม่ใช่แค่ยิงออกไปแล้วปล่อยตัวเอง แต่มีเซ็นเซอร์ และระบบนำทางในตัว ที่สามารถติดตามเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและหลบหลีกสิ่งกีดขวางได้ กระสุนอัจฉริยะนี้จะช่วยลดความสูญเสียของทหารและเพิ่มประสิทธิภาพในการต่อสู้ โดยมีการวิเคราะห์ข้อมูลและปรับเปลี่ยนทิศทางในเวลาจริง เทคโนโลยีนี้เป็นการผสมผสานระหว่างปืน และคอมพิวเตอร์ขั้นสูง ที่จะทำให้การยิงมีความแม่นยำและอัจฉริยะมากขึ้น 3. หุ่นยนต์นักรบ ในสนามรบแห่งอนาคต การมีหุ่นยนต์นักรบที่ควบคุมด้วยปัญญาประดิษฐ์ อาจเป็นก้าวกระโดดที่สำคัญ หุ่นยนต์เหล่านี้สามารถทำภารกิจที่เสี่ยงต่อชีวิตมนุษย์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งการลาดตระเวน การต่อสู้ และการเก็บข้อมูล กลไก AI ที่ฝังตัวในหุ่นยนต์ จะช่วยให้พวกมันตัดสินใจได้เร็วและแม่นยำมากขึ้น สร้างความเปลี่ยนแปลงในรูปแบบการทำสงครามและการป้องกันประเทศในอนาคต